เออยังส่วนใหญ่ก็ยังไม่มีหัวข้อโปรเจกต์เนี่ยก็เลยแนะ อยากให้ลองใช้คิดตรงนี้เอามาคิดดูอย่างเช่นว่าเทคโนโลยีที่ เอามาใช้เนี่ยควรจะมีส่วนประกอบ 4 อย่างก็คือว่า useful affordable accessible แล้วก็ usable และในแง่ของความเป็นประโยชน์ก็ สิ่งที่ในแง่ของผู้ใช้เนี่ยคือว่าสิ่งที่ได้มาเนี่ยมันจะต้องมากกว่าสิ่งที่ใช้พลังงานเข้าไปเพราะฉะนั้น เรื่องของ speech เนี่ยในแง่ของassistive หรือว่าไปช่วยคนพิการเนี่ยก็ค่อนข้างมีแอปพลิเคชันจะค่อนข้างมีแอปพลิเคชันเยอะเพราะว่าอย่างถ้าคนพิการเขาทำอะไรเขาลำบากแต่ถ้าเกิดเขาใช้ speech เนี่ยถึงแม้ว่าบางทีมันอาจจะ ลำบากบ้างแต่ว่าความลำบากก็คือน้อยกว่าสิ่งที่ได้รับเมื่อเทียบกับสิ่งที่เขาขาดไป ทีนี้ ก็ยังมีโปรเจกต์ขึ้นมาใหม่ในแง่ของ จากของทาง NECTEC ที่ผมจะทำเนี่ยคือ เอาจากหลายๆอย่างมารวมกันขึ้นมาเนี่ยก็คือได้ไอเดียว่า ทำไมเราไม่ทำเป็น เลขาส่วนตัว เหตุผลที่ทางมือถือยังไม่ใช่คนนี้นะครับแต่เป็นโทรศัพท์ถ้าเป็นคนนี้ได้นี่ก็ดี คือ ถ้าเรามองในประเทศไทยนะครับ จำนวนผู้ใช้อินเทอร์เน็ตในประเทศไทยเนี่ยมีประมาณ9ล้านคน แต่ว่าคนที่ใช้มือถือเนี่ยมีถึง28ล้านคนถ้ามองเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็คือ 15% คนใช้อินเทอร์เน็ต 15% ของประชากรทั้งหมดแต่ว่าคนใช้มือถือเนี่ยมี 47% ของประชากรทั้งหมดเดินไปที่ไหนก็เห็นแต่คนใช้มือถือส่วนใหญ่ แล้วข้อมูลเนี่ย ข้อมูลบนอินเทอร์เน็ตเนี่ยเราเริ่มมีมากแล้วแล้วก็สามารถเป็นประโยชน์ที่ทำให้เราสามารถตัดสินใจทำอะไรได้อย่างเช่นสมมติถ้าไปซื้อของเนี่ยเราสามารถรู้ว่าเอ๊ะของชิ้นนี้เนี่ยมันมีส่วนผสมเมลามีนหรือเปล่าอะไรเงี้ยมันอาจจะทำให้เราตัดสินใจอะไรได้ง่ายขึ้นซึ่ง ถ้าเราสามารถ bridge สร้างสะพานเชื่อมระหว่างมือถือกับข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตได้เนี่ยเราก็สามารถทำอะไร ดึงข้อมูลออกมาใช้เป็นประโยชน์ได้เยอะหรือจะมองในแง่การเกษตรอย่างเงี้ยสมมุติถ้าเป็นชาวนาเขาอาจจะอยากรู้ว่าเออ ปีนี้ปลูกอะไรดีเขาอาจจะถามว่าเออช่วงนี้เนี่ยราคา พืชผลอะไรเนี่ยราคาแพงที่สุดแล้วหรืออาจจะถามว่าระหว่างยางพารากับมันสำปะหลังเนี่ยราคาไหนดีกว่ากันเมื่อเทียบกับปีที่แล้วนะฮะ ซึ่งลักษณะคำถามอย่างเงี้ยจะไม่ค่อยเหมือนกับคำถามของ speech พวก reservation system เท่าไหร่ยกตัวอย่างให้ดู สมมุติว่าถ้าผมจะถามว่า โอเค อยากให้ระบบเลขาเนี่ยสามารถตอบคำถามถ้าราคาทองต่ำกว่า 10,000 ให้บอกด้วยเนี่ยการที่เขาจะทำอย่างนั้นได้เนี่ย เขาจะต้อง ไปดูข้อมูลแล้วไม่ใช่ดูข้อมูลเดี๋ยวนั้นเขาจะต้องดูข้อมูลตามช่วงระยะเวลาหนึ่งจนกระทั่ง condition มันได้ เพราะฉะนั้นรูปแบบมันจะไม่ใช่การดึงข้อมูลธรรมดาก็ต้องใช้เทคนิคทางด้าน AI เนี่ยเพิ่มเติมหรือว่าจะถามว่าแมตช์ระหว่างแมนยูที่แข่งกับลิเวอร์พูลเนี่ยถ้าสองทีมนี้มาเจอกันเนี่ยใครชนะมากกว่ากันเนี่ยมันไม่ใช่การที่เราอยู่ดีเราจะไปตอบได้เราก็ต้องถ้าเรามี Data ข้อมูลเกี่ยวกับแมตช์แข่งเนี่ยเราอาจจะต้องใช้ evaluative query เป็น สร้าง query ที่ complicate ขึ้นมา ซึ่ง สิ่งที่จะทำเนี่ยสิ่งที่หวังว่าจะเกิดขึ้นเนี่ยเหมือนกับว่าเราจะโทรศัพท์เข้ามาตามศูนย์กลางแล้วก็สั่ง อาจจะเป็นหรือจะเป็นคำถามพอหลังจากมีคำถามปุ๊บเนี่ย ตัวคำถามนั้นน่ะก็จะถูกแปลงเป็น agent ซึ่งออก agent เนี้ยก็จะออกไปเก็บข้อมูลแล้วประมวลผลตามที่ต่างๆแล้วก็รอจนกระทั่งว่าโอเคถ้า condition มันได้ปุ๊บเนี่ยแล้วก็แจ้งผลคืนมา ทีนี้อยากให้ดูทางเทคโนโลยีที่บอกว่า speech จริงๆเนี่ยมันลิงก์กับเรื่องได้หลายๆเรื่องเพราะว่าจริงจริงๆตัว speech เนี่ยมันก็แค่เป็น interface อย่างหนึ่งเท่านั้น เราจะมี interface หลายพันจะใช้เป็น gesture อย่างที่โชว์ให้ดูก็ได้หรือจะพิมพ์เอาก็ได้แต่ว่าส่วนที่ต่อไปอย่างนั้นเนี่ยก็ทำอะไรได้เยอะแยะอย่างเช่นว่าอย่างในโปรเจกต์เนี่ยนะครับ ก็จะสามารถแบ่งได้หลาย layer ตัวที่เป็นสีฟ้าเนี่ยก็ส่วนที่เป็น สีส้มเนี่ยก็จะเป็นส่วนที่เกี่ยวกับ speech อย่างเช่น speech recognition speech synthesis layer แรกเนี่ยก็คือเป็น communication layer หมายความว่าถ้าเราโทรเข้ามาแล้ว เราก็ต้องมี ส่วนที่สามารถเข้าใจได้ว่าสิ่งที่คนพูดมันเป็นยังไง ทีนี้ขั้นต่อไปเนี่ย ก็จะเป็นขั้น layer ที่ว่าแล้วเราพอเรารู้แล้วเขาพูดอะไรแล้วเราจะเข้าใจได้ไงว่าเขาสิ่งที่เขาพูดเนี่ยเขาต้องการอะไรตรงนี้ก็ต้องใช้ research ด้านnatural language processing หรือไม่ก็แล้วก็อาจจะรวมพวก context management ด้วยอย่างที่พูดว่าอ่ะเรื่องที่พูดไปเมื่อวานเนี่ยเป็นยังไงแล้วเป็นยังไงบ้างแล้วอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเรื่องที่พูดไปเมื่อวานเนี่ยมันก็ต้องมีเขาเรียกว่า context นี้เขาเรียกว่าบริบทว่ามันเกี่ยวข้องกับเรื่องเมื่อวานไหม พอผ่านจากนั้นไปอีกขั้นหนึ่งเนี่ยพอเราเข้าใจว่าเขาต้องการอะไรเนี่ยเราจะสร้าง agent เพื่อที่จะเป็น plan ขึ้นมาเพื่อจะไป ทำตามสิ่งที่คนขอมาได้ยังไงซึ่งตัวนี้เนี่ยก็จะต้องรู้ว่าโอเค goal ควรจะเป็นอย่างนี้แล้วจุดตั้งต้นเราเป็นอย่างนี้แล้วกับการที่เราจะเดินจากจุดตั้งต้นเนี่ยไปถึง goal เนี่ย จะทำยังไงจะต้องมีวิธีไหนบ้าง แล้วหลังจากพอเรารู้แล้วโอเคจะทำวิธีไหนเนี่ยขั้นสุดท้ายคือว่าเราก็ต้องไปทำ ซึ่งไอ้ส่วนที่ไปทำเนี่ยมันก็มี research ให้เล่นอีกเยอะแยะเลยไม่ว่าจะเป็น mediating query หรือว่าส่วนที่ว่าถ้าเรามี database หลายตัวแล้วเราต้องการจะดึงข้อมูลมารวมกันเนี่ย เราจะทำ query ยังไง หรือว่าส่วนที่เป็น data mining อาจจะถามว่าโอเค ตลาดหุ้น อยากรู้ว่า ราคาจะขึ้นหรือลงอะไรอย่างเงี้ยจะ ลงส่วนที่เป็น data mining เนี่ยก็จะเอามาใช้ตรงนี้ได้ แล้วในที่สุดเนี่ยในแง่ที่ผมมองเนี่ยคือว่า จะเอาไปสู่ผู้ใช้ได้ไงผู้ใช้ธรรมดาก็คือหลังจากเราทำทุกอย่างหมดตรงนี้แล้วเนี่ย เราก็สามารถเปิดเป็นไอเดียให้คนอื่นมาใช้ได้อย่างเช่นว่าการที่เราจะทำเป็น speech system ขึ้นมาเนี่ยเราก็ต้องสร้าง template ก่อนว่าเอ๊ะจะต้องพูดอะไรตัวที่เป็น system เนี่ยถึงจะ recognize ได้หลังจาก system recognize ได้แล้วเนี่ย behavior ที่เกี่ยวกับ system behavior ที่ควรจะตามมามันคืออะไรเพราะฉะนั้นก็คือว่าเราอาจจะทำ เป็น library ให้คนสามารถเอาไปใช้ได้ โดยที่คนเนี่ยสามารถมาสร้าง template แล้วก็ว่า เสียงอะไรถึงจะจำได้แล้วก็ behavior เป็นยังไงซึ่งคนเนี่ยอาจจะไปใช้ในด้านการเกษตรการ ศึกษาการพยาบาล อันนี้คือเป็นโปรเจกต์ที่กำลังจะทำนะครับ ก็ถ้าใครสนใจก็มาคุยได้
ก็ เป็นอีกมุมมองหนึ่งนะครับ ก็ เราถอยออกจากแอปพลิเคชันของ Speech มามอง User Interface ซึ่งไม่จำเป็นจะเป็นเฉพาะ Speech นะครับ และประเด็นสำคัญก็คือว่าจะเลือกใช้ Interface อะไรเอาให้เหมาะ ไม่จำเป็นจะต้องเราทำเรื่อง Speech แล้วจะดัน Speech นั้นไปทุกแอปพลิเคชันนะครับ อะไรเหมาะก็ใช้อันนั้นนะครับ ก็ขอบคุณดร.รัฐภูมิมากนะครับ ก็ เนื่องจากเวลาใกล้จะหมดแล้วตาม agenda กำหนดการเนี่ย ก็หวังว่าเราจะมีเวลาที่มา discuss กับ speaker ทั้ง 4 คนนะครับ ว่าใน speech ในทาง research ในทาง speech และ technology language technology เนี่ย มันมี ประเด็นอะไรที่อยากจะคุยกันบ้างนะครับ เนื่องจากเวลาไม่พอแล้วเอาเป็นว่า ยกให้เจ้าปานต่อได้ไหม <laughs> โอเค ใครมี คอมเมนต์นะครับ ข้อเสนอแนะหรือข้อคิดเห็นหรืออะไรมุมมองนะครับ เราฟังมาแล้ว speaker 4 คนนะครับ พูดถึงเรื่องต่างๆเนี่ยนะครับ ใครมีมุมมองอะไรอยากจะเสนอหรือว่าเป็นประเด็นในการ discuss สั้นๆ หรือว่าใครมีคำถามอะไรนะครับ ก็ให้ใช้ช่วงเวลานี้นะครับ